Placenta ครีมตัวนี้นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะหลายคนทักมาหาว่าขนส่งเอ่อราคาเท่าไหร่นะคะ พอบอกราคาไปก็ ถูกกว่าค่าขนส่งด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ lanolin หรือครีมไขมันขนแกะนะคะหนึ่งร้อยกรัมทุกอย่างหนึ่งร้อยกรัมนะคะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถทาก่อนบำรุงก่อนแต่งหน้าได้นะคะ หน้าไม่เป็นคราบ อันนี้คือไขมันขนแกะนะคะ มันจะซึมเข้าไปในผิวเรา เร็วมาก สามารถทา ก่อนแต่งหน้าผิวเนียนกริบเลยนะคะ ไปใช้แม่ค้าใช้มาหลายปีแล้วค่ะ ถูกและดีไม่เคยมองหาสินค้าแพงๆเลยตอนนี้นะคะ lanolin ไขมันขนแกะสีเขียวนะคะ แล้วก็ Placenta สีน้ำตาลค่ะ ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาหาเป้ได้นะคะกำลังส่งสินค้าไปที่เมืองไทยเร็วๆนี้นะคะ ไม่นานเกินรอ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถาม ทักมาติดต่อหรือทักมาจองไว้ได้เลยนะคะ